สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้เรื่อง หิน ดิน ทรายค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า หิน ดิน ทราย มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรคะ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ งั้นเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องหินนะคะ หินเป็นของแข็งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีหลายลักษณะและรูปร่าง มีสีสันที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ตามชนิดของหินและถิ่นที่อยู่นะคะ ดินมีทั้งหมดสามประเภทนะคะ ดินประเภทที่หนึ่งนะคะ เรียกว่าดินทรายค่ะ มีตะกอนขนาดใหญ่ กักเก็บน้ำได้น้อย และมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อพืชน้อยมากๆเลยค่ะ ดินประเภทที่สองนะคะ เรียกว่าดินเหนียวค่ะ มีตะกอนละเอียดมาก ทำให้มีความเหนียวมาก ความชื้นและอากาศซึมเข้าไปได้ยากค่ะ กักเก็บน้ำได้ดีมากค่ะ และมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อพืชมากๆเลยนะคะ ดินที่สามนะคะ เรียกว่าดินร่วนค่ะ เนื้อดินค่อนข้างละเอียด นุ่มมือ เป็นดินที่มีการระบายน้ำได้ดีในระดับปานกลางนะคะ จัดเป็นเนื้อดินที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกมากๆเลยค่ะ ต่อไปเรื่องทรายนะคะ ทรายเกิดจากหินที่ถูกย่อยเป็นเม็ดละเอียดนะคะ ซึ่งหมายถึงทรายทั่วๆไปค่ะ ที่เราสามารถพบเห็นได้ตามชายหาด มีขนาดเล็ก กักเก็บน้ำได้น้อย และไม่เหมาะกับการเพาะปลูกนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของหินดินทรายกันนะคะเด็กๆ หินมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เราสามารถนำหินไปใช้ในการก่อสร้าง เช่นการสร้างถนน การสร้างบ้าน การประดับตกแต่ง การนำไปทำที่นั่ง เก้าอี้ หรือนำไปทำเครื่องครัวนะคะ เช่น ครกหินค่ะ ต่อมานะคะ ประโยชน์ของดินค่ะ ดินสามารถนำไปทำการก่อสร้างนะคะ เช่น การสร้างเป็นบ้านดิน นำไปทำการปลูกผักนะคะ หรือนำไปทำเป็นเครื่องใช้นะคะ เช่น เครื่องปั้นดินเผาค่ะ ประโยชน์ของทรายนะคะ หนึ่ง ทรายนะคะ สามารถเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตต่างๆได้นะคะ เช่น ปูลม ปูเสฉวน เป็นต้นค่ะ นะคะ ทรายใช้เป็นส่วนผสมของการสร้างถนน การสร้างอาคารบ้านเรือนต่างๆได้อีกด้วยค่ะ สาม ทรายสามารถนำไปแปรรูปใหม่นะคะ ให้เป็นสิ่งของเครื่องใช้ เช่น ขวดแก้ว หรือแก้วน้ำค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าในหิน ดิน ทราย มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่มากมาย เช่น มด ปลวก งู ตะขาบ กิ้งกือ ไส้เดือนด้วง ปู ตุ่น เป็นต้นค่ะ นอกจากมีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในหินดินทรายแล้วนะคะ ก็ยังมีสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในหินดินทรายด้วยนะคะ เช่น แร่ธาตุต่างๆ น้ำ อากาศ ซากพืช และก็ซากสัตว์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ความรู้เรื่อง หิน ดิน ทราย ที่ครูนำมาฝากในคลิปนี้ เด็กๆมีความรู้เพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แล้วพบกับความรู้ใหม่ๆในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ